แบงก์ล้มครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ สิบห้า ปีสะเทือนตลาดหุ้นตลาดคริปโตทั่วโลก เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้ ประธานเหมียวจะมาสรุปให้ฟังแบบแมวๆสั้นๆใน สาม นาที เริ่ม และนี่ก็คือ Silicon Valley Bank เราจะเรียกว่า SVB แล้วกันนะครับ ธนาคารที่เน้นปล่อยกู้ รับฝากเงินดูแลเงินให้นักลงทุน ให้สตาร์ทอัพ ให้บริษัทเทคโนโลยี ยันบริษัทคริปโต มีเงินฝากรวมกันมากกว่า หก ล้านล้านบาท มากกว่าทุกธนาคารในไทย แต่ทำไมวันนี้มันถึงล้มได้ล่ะ โดยปกติทั่วไปเวลาธนาคารได้เงินฝากมาเขาจะไปลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเพิ่มเติม เช่นการปล่อยสินเชื่อหรือเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเอาไว้ อย่างการรับฝากเงินจ่ายดอกเบี้ยให้เขาแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วไปปล่อยกู้บริษัทที่ต้องการเงินทุนคิดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีกำไรแล้วหรือจะเอาไปซื้อพันธบัตรครับ เหมือนกับให้รัฐบาลยืมเงิน ยกตัวอย่างเช่นพันธบัตรดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบ ปี ก็คือให้รัฐบาลยืมเงิน หนึ่งร้อย บาท จ่ายคืนปีละ หนึ่ง บาท ครบ สิบ ปี เราก็ได้เงินต้นคืนมาด้วย ปกติพันธบัตรจะถือว่าเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยมากๆ เออ เพราะยังไงเดี๋ยวรัฐบาลสหรัฐมันก็เล่นแร่แปรธาตุหาเงินมาจ่ายดอกได้ตลอดแหละอ่ะฮะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเมื่อเงินเฟ้อนำไปสู่การขึ้นดอกเบี้ยแบบพรวดพราดปีที่แล้วธนาคารกลางสหรัฐขึ้นดอกเบี้ยจาก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดทำท่าจะขึ้นไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ดอกเบี้ยขึ้นทำให้บริษัทและก็นักลงทุนต้องจ่ายหนี้มากขึ้น ผลกำไรลดลง ต้องการเงินสดมากขึ้น เริ่มมีการถอนเงินจากธนาคารออกมาใช้ พอ SVB โดนถอนเงินมากเข้าเริ่มเกิดปัญหา หาเงินมาจ่ายไม่ทัน ก็เลยต้องเอาทรัพย์สินของธนาคารมาขาย และหนึ่งในนั้นก็คือพันธบัตรด้วยครับ และนั่นแหละคือปัญหา ในเมื่อดอกเบี้ยสูงขึ้นมาก พันธบัตรรุ่นใหม่ครับ ตอนนี้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ใครมันจะอยากซื้อพันธบัตรรุ่นเก่าที่จ่ายดอกเบี้ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละจริงไหม ปกติในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเราไม่ร้อนเงินนะครับ ก็แค่บันทึกเอาไว้ว่าราคาพันธบัตรมันตก ถือไปจนครบกำหนดสุดท้ายก็ได้เงินคืนไม่ขาดทุน แต่ SVB ครับบริหารความเสี่ยงผิดพลาด ต้องการเงินสดออกมากๆ พอคนขายร้อนเงินก็เลยต้องจำใจเอาพันธบัตรรุ่นเก่ามาขายแบบขาดทุนและปัญหายิ่งหนักไปใหญ่ครับเมื่อ SVB ขาดทุนและประกาศขายหุ้นบริษัทตัวเองเพื่อมาชดเชยการขาดทุนตรงนั้น หุ้นบริษัทตกลงไปลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียว เหล่าบริษัทที่เคยฝากเงินเอาไว้ก็ตกใจกลัวว่าจะเกิดปัญหาเร่งถอนเงินเพราะกลัวว่าแบงก์จะล้ม พอมีรายแรกถอนก็มีรายที่สองรายที่สามตามมา มันยิ่งเป็นการซ้ำเติมปัญหาเข้าไปใหญ่ รวมๆแล้วครับมีการแห่ถอนเงินจากแบงก์แห่งนี้มากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทภายในวันเดียว จนธนาคารไม่มีให้ถอนที่เราเรียกว่าเหตุการณ์ bank run ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับถูกยกให้เป็นวิกฤตการเงินที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดวิกฤตการเงินเมื่อปี สองพันแปด เลยทีเดียว แล้วมันจะส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้าง ปัญหาแรกก็คือเงินที่หลายบริษัทฝากไว้กับ SVB อาจจะไม่ได้คืนครับ เช่น Roku แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังมี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท แพลตฟอร์มเกมแบบ Roblox ก็มี ห้าพัน ล้านบาท หรือที่ดังหน่อยนะครับก็คือ Circle บริษัทเจ้าของเหรียญ Stablecoin USDC มีเงินราว หนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งเป็นเงินค้ำประกันเหรียญ ถึงขั้นที่ทำให้เหรียญที่ควรจะราคา หนึ่ง ดอลลาร์มาตลอด ตกหนักไปเหลือ ศูนย์จุดเก้า ดอลลาร์ เกิดความ panic อย่างหนักขึ้นในตลาดคริปโตเลยด้วยความกังวลที่สุดตอนนี้ก็คือปัญหามันอาจจะลุกลามไปเป็นลูกโซ่ กระทบสถาบันการเงินอื่นๆด้วยหรือไม่ และถ้ามันเกิดหนักแบบนั้น มันจะไม่ได้กระทบแค่ตลาดหุ้นสหรัฐแล้ว เพราะในปี สองพันแปด ที่เกิดวิกฤตซับไพรม์หุ้นสหรัฐตกไปลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นไทยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง กลับตกหนักกว่าลบไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และครั้งนี้ท่ามกลางปัญหาเงินเฟ้อที่สูง ธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะช่วยลดดอกเบี้ยไม่ได้ หนำซ้ำก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไปอีก ที่ทำให้ผลกระทบมันหนักขึ้นไปอีก หรือจะพิมพ์เงินมาช่วยแบงก์เหมือนในอดีตก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว เพราะปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นจุดหนึ่งของโลกนะครับย่อมส่งผลกระทบไปทั่วโลกโดยเฉพาะกับประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักของโลกทุนนิยม ก็เลยน่าสนใจว่าหลังจากนี้จะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นให้เราได้ติดตามกันต่อนั่นเองครับ ชวนเพื่อนๆครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ จะชวนมากดติดตามประธานเหมียวทั้งในช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok แล้วผมก็จะคอยเสนอหน้าหาเรื่องการเงินการลงทุนน่าสนใจอะไรแบบนี้เนี่ย มาเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันต่อแล้วกันครับ ฝากติดตามกันด้วย แล้ววันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ